นะฮะ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิต ท่านบอกว่าโครงการเจอแจกจบตั้งแต่1ถึง24 มีนาคมที่ผ่านมา สำรวจความเห็นประชาชน 92% พึงพอใจระดับมากถึงมากที่สุด โดยท่านระบุนะครับว่า ให้บริการสถานพยาบาลที่เข้าร่วม 901 แห่งเนี่ยตูน
ให้บริการได้วันละ 100,000 คน มีผู้ป่วยเข้ารับบริการสะสมแล้ว 650,000 กว่าคน คือเฉลี่ยเนี่ยรับบริการวันหนึ่งประมาณ 27,000 ค่ะ เฉพาะพื้นที่กรุงเทพให้บริการผู้ป่วยได้วันละ 10,000 คน มีคนเข้ารับบริการสะสมแล้ว 65,000 เฉลี่ยวันละ 2,800
นี่ฮะเพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญคือท่านบอกว่าประเมิน ผู้เข้าบริการก็คือผู้ติดเชื้อเนี่ย
ค่ะ
92% ส่วนละตูน
พึงพอใจมากถึงมากที่สุดส่วนบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ก็คงพอคาดเดาได้ท่านปลัดบอกว่าพึงพอใจสูงมากกับเจอแจกจบเพราะว่าลดภาระงานลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นและได้ผลในการรักษาไม่ต่างจาก Home Isolation
เพราะฉะนั้น
กระทรวงสาธารณสุขจะขยายบริการเจอแจกจบในโรงพยาบาลต่างๆให้มากขึ้นทั่วทั้งประเทศค่ะ
ผมก็เริ่มรู้สึกว่า HI มันชักจะน้อยลง หรือจะไม่มีแล้วหรือเปล่าเนี่ยตูน
ค่ะ
Home Isolation เนี่ยอย่างที่บอก เจอแจกจบกับ Home Isolation มันยังมีความต่างกันอยู่นะฮะ โดยเฉพาะคือกักตัวเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ
อยู่บ้านเหมือนกันแต่อยู่บ้านแบบไม่มีอะไรให้เลย
ระบบการติดตามหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอาหาร